เสื้อฟ้าสดใสนะคะฟ้าสดใสนะคะ อ่าหันไปทางนี้หันไปทางนี้ อ่า พอดุลบอกว่าเดี๋ยวกำลังขับรถอยู่เดี๋ยวจะเข้ามานะคะจะมาช่วยเก็บของเก็บจานเก็บอะไร ที่เราจะไปส่งพรุ่งนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าให้แป้นไปเองเดี๋ยวมันลงบรรจุอยู่โรงหินด่าน ก็ช่วยราชการอยู่โรงเรียนบ้านหินด่าน นะคะ อะไรค่ะเลือกได้เลย แหมพูดถึง แหมนินทายังไม่ป่ายังไม่ปิดเลยมาพอดีมาแล้วพ่อมาแล้วเชิญเลยค่ะ เอาพ่อดุลมาแล้วนั่งเลยนะคะ ใครดูแลนิดนึง อ่าลูกใครเป็นลูกน้อง น้องก๊อฟน้องก๊อฟ ท่านผอทานน้ำเปล่านะเบียร์เบอร์ไม่ได้
ครับ
เอาสีชมพูชมพูสดใสไว้ให้พี่บ้างสิพี่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนนะปีนี้ขอสีชมพูสีม่วงไม่เอาละ เอาเบื่อแล้วม่วงอ่าชมพูเทรนสดใสเลยอ่ะ เอาเอาแปะๆไว้
เลี้ยงผมเหรอ
เออ เออเรียนผอ.ดุลนะคะเราขออนุญาตปีนี้นะคะเอ้ยคราวนี้เราเป็นกับพี่ๆน้องๆกันในโรงเรียนเกาะแก้วนะคะเพราะว่า ภาระงานเยอะทำไม่ทันนะคะก็นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมก็เคยจัดมาแล้วเขียนจดหมายไว้ข้างฝาบอกถ้าจะเลี้ยงผมบอกไปก่อน หนีเลย
ค่ะ
เพราะกินกลางคืนกิน
ค่ะไหนๆจะนั่นก็ขอชมพูนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ไม่มันเหมือนอย่างนี้มันที่อยู่อยู่อีสาน คือกลางคืน
ยังค่ะอยู่ข้างในเพิ่งยังหกโมงครึ่ง อ่าช่วงนี้เราก็รับของชำร่วยนะคะนะคะเรียบร้อยแล้วผอ.ดุลก็ให้ท่านด้วยนะคะ ท่านก็เป็นแขกคนหนึ่ง
อยากอยากให้ผมสีไหนอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวแกจะไปเปิดร่มที่บ้าน
พอไหมครับใครยังไม่ได้
ฟังเพลงเพราะๆนะคะจาก
เอาที่ผมไหม
นู่นมีอีก
อ๋อ
ได้ยังยังไม่ได้ แป้นปลาได้ยัง เนี่ยมาเลือกสิเลือกสิเลือกสิ เลยบาทเนี่ย
ออมสินเอาคงอ่ะ